สวัสดีครับ นี่เป็นครั้งแรกนะฮะที่เราได้มาพบกันนะครับ อันนี้เป็นรีวิวนะครับ Limited Edition ต่างๆของ จี ที เอช นะครับ วันเทปแรกนี้ผมขอเสนอนะฮะ เป็นอัลบั้มรวมเพลงประกอบภาพยนตร์จากค่ายหนังอารมณ์ดีของเรานะฮะ จี ที เอช เป็นอัลบั้ม FeelGood นะครับ Limited Edition โดยด้านหน้าของปกชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นรูป เเครื่องส่องสไลด์นะครับ ของเล่นเด็กที่หลายๆท่านอาจจะเคยมีอยู่นะฮะ โดยด้านหน้าเนี่ยสามารถเลื่อนเพื่อจะเปลี่ยนรูปภาพเป็นตามหนังภาพยนตร์ที่เราชอบนะครับ ได้มีหลายเรื่องให้เลือกอยู่เหมือนกันนะครับ จบลงตรงที่ดักกันดาแล้วกัน ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นการอบอกนะฮะว่า ซี ดี ดี วี ดี ชุดนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะ โดย ซี ดี แผ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ เป็นอาจจะเป็นเหมือนบทสัมภาษณ์ แล้วก็จะมีมิวสิกวิดีโอคั่นนะครับ สลับกันไป ส่วน ดี วี ดี แผ่นที่สองเนี่ยจะเป็น special ที่สลับกันนะฮะ ของ จี ที เอช เนี่ยก็จะมี Introduction จากผู้กำกับหลายๆท่านนะครับ แล้วก็จะเป็นวิดีโอพิเศษที่หาชมได้ยากมั้งนะฮะ อย่างยกตัวอย่างเช่นเพื่อนสนิทเนี่ยครับ ใครจะทราบว่ามีเทปฉลองช่วงร้อยล้านไปแล้วนะ ผมจำไม่ผิดนะครับ เป็น trailer พิเศษนะฮะ ชื่อว่าเพี้ยนสนิทนะครับ แล้วก็มีวิดีโอผีกัดภาคสี่ที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องเด็กหอนะครับ ก็สามารถชมตัวเต็มได้ในใน ดี วี ดี แผ่นนี้นะฮะ ส่วนด้านข้างของกล่องชุดนี้เนี่ยนะครับ ก็จะตีหมายเลข number ตามที่บอกไว้ว่าเป็น limited edition นะครับ เอาละครับ มาดูด้านในกันดีกว่า เปิดมา ด้านในนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนรูปได้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของปกหน้าแล้วก็ปกในนะครับ ตรงด้านล่างตรงนี้จะบอกว่าวิธีการดาวน์โหลดลิงโทนเพลงจากภาพยนตร์ของ จี ที เอช นะครับ แล้วก็เปิดมาด้านในนะฮะอีกชั้นหนึ่งก็จะมี นี่ครับ พิเศษมากๆ สมุดเป็น แผ่นพับนะครับ ของ อัลบั้มชุดนี้นะครับ โดยด้านในเนี่ยก็จะ ใส่ฟิล์มจากภาพยนตร์นะฮะ ซึ่ง เป็นการสุ่มนะครับ แต่ละชุดนี่ก็จะไม่เหมือนกัน โดยของผมเนี่ยจะเป็น ถ้าเพื่อนๆมองเห็นนะครับ ก็จะเป็น วัยโอลวนนะฮะตั้มโอรีเทิร์นนะครับ ซึ่งในในในฟิล์มเนี่ย ตั้มโอยัง หนุ่มยังสาวอยู่เลยนะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงไหน เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ผมก็ ดูซ้ำไม่ไม่ไม่บ่อยเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับ อันนี้เก็บไว้ตรงนี้ที่เดิมนะฮะ หน้าแรกนี่ก็จะเป็น เหมือนกับคำนำนะครับ ของ ผู้กำกับ ชื่อดังของเรานะครับ พี่เก้งครับ จิระมาริกุลนะครับ เขียนไว้เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยครับ ก็จะ เป็นเกร็ดภาพยนตร์ แล้วก็ เป็นไดอะล็อกนะฮะ จากประโยคเด็ดๆของในเรื่องของแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับ มีอยู่ ครับ ก็ไล่มา โดย เรื่องสุดท้ายที่ลงในนี้ เท่าที่ผมจำได้นะครับ ก็น่าจะเป็น ศพสิบเก้า บอดี้ศพสิบเก้า นะครับ นะครับ ก็จะ เป็นเกร็ดความรู้นะ ครับ แล้วก็เปิดมาด้านในอีกชั้นหนึ่ง แผ่นสีฟ้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ซี ดี ที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วนะฮะ ส่วนแผ่นที่สองเนี่ยก็จะเป็นสี ส้ม เป็น ดี วี ดี นะครับ ขอย้ำนะครับว่า ซี ดี หนึ่งแผ่นและ ดี วี ดี หนึ่งแผ่น เผื่อเพื่อนๆท่านใดไปไปพบไปเจอนะฮะ ยังว่ายังมีขายอยู่เนี่ย ก็เช็คให้ดีนะครับว่าต้องเป็น ซี ดี หนึ่งแผ่นกับ ดี วี ดี อีกหนึ่งแผ่นนะฮะ ไม่ใช่ ซี ดี ทั้งสองแผ่นหรือ ดี วี ดี ทั้งสองแผ่นไม่ใช่นะ อันนั้นต้องปลอมแน่นอนนะฮะ ก็ นี่แหละครับ เป็น Limited Edition ชุดหนึ่งของ จี ที เอช ที่ หาได้ยาก แล้วนะฮะ ถ้าใครเจอก็รีบคว้าไว้ครับ ไม่ไม่ คุ้มค่ากับราคามากๆนะฮะตัวนี้ ครับ ก็วันนี้ก็ขอจบ การชำแหละ ตัว Limited Edition ชุดนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ ชอบหรือท่านไหนก็ตามที่ไม่ชอบหรือยังไง ก็ช่วยๆกันคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าขาดตกบกพร่องอะไร เพราะว่านี่ก็เป็นการ รีวิวให้ดูเป็นครั้งแรกของผมนะครับ ก็ยังไงฝากผลงานด้วย แล้วก็ ครั้งหน้า ผมขอสัญญาว่าจะนำเอา ดี วี ดี Limited Edition ที่หายากอีกหนึ่งชุดนะฮะ นั่นก็คือเพื่อนสนิทมาเปิดกล่องให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าภายในนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็ ขอขอบคุณที่รับชมนะฮะ แล้วก็สวัสดีครับ